วัดพระธาตุจอมกิตติ วัดพระธาตุจอมกิตติ ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย อยู่ถนนเลียบแม่น้ำเชียงแสน เชียงของ ตามพงศาวดารกล่าวว่า พระเจ้าพังคราชโปรดเกล้าให้สร้าง เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สมัยเดียวกับการสร้างพระธาตุจอมทองเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นเจดีย์ย่อเหลี่ยมไม้ สิบสอง สมัยเชียงแสน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามสิบ หมื่นเชียงสงได้ก่อสร้างเจดีย์องค์ใหม่อยู่อีกองค์หนึ่ง คือพระธาตุจอมแจ้ง มีบันไดนาค สามร้อยสามสิบเก้า ขั้น เป็นทางเดินขึ้นไปนมัสการหรือจะนำรถขึ้นไปจอดบนพระธาตุก็ได้ สิ่งสำคัญภายในวัดได้แก่ พระเจดีย์ทรงปราสาทยอดทรงระฆัง หลังคารูปบัวคว่ำ พระเจ้าพังคราชโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ต่อมาเจ้าสุวรรณคำล้านเจ้าเมืองเชียงแสนได้สร้างครอบเจดีย์องค์เดิมไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามสิบ ตามรูปแบบสถาปัตยกรรมองค์เจดีย์ในปัจจุบันตามตำนานกล่าวว่ากษัตริย์แห่งราชวงศ์โยนกองค์ที่ ยี่สิบสี่ คือพระเจ้าพังคราชพร้อมด้วยโอรสคือพระเจ้าพรหมมหาราชได้รับพระบรมสารีริกธาตุจากพระเถระเจ้าชาวโกศลเมืองสุธรรมาวดี นามว่าพระพุทธโฆษาจารย์รวม สิบหก องค์พระเจ้าพังคราชจึงทรงโปรดแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นขนาดใหญ่หนึ่งองค์ ขนาดกลางสององค์ ขนาดเล็กอีกสององค์ ประทานแก่พระยาเรือนแก้วเจ้าเมืองชัยนารายณ์ซึ่งพระยาเรือนแก้วได้สร้างเจดีย์ประดิษฐานไว้ณดอยจอมทอง ที่เหลืออีกสิบเอ็ดองค์ทรงโปรดให้นำพระโกศแก้วพระโกศเงินมารองรับพระบรมธาตุพระราชทานให้พระเจ้าพรหมมหาราชนำไปประดิษฐานไว้ที่ดอยน้อยหรือดอยจอมกิตติที่พระเจ้าสิงหนวัตปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โยนกได้เคยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุทั้งสิบเอ็ดองค์ไว้ด้วยกัน ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในระยะต่อมาเจดีย์พระธาตุทรุดโทรมมากเจ้าฟ้าเฉลิมเมืองเจ้าเมืองเชียงแสนได้ร่วมกับศรัทธาชาวเมืองบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ข้อมูลจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย ส่วนวิกิพีเดียสารานุกรมเสรีได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระธาตุจอมกิตติไว้ดังนี้ ส่วนฐานของพระธาตุจอมกิตติประกอบด้วยฐานเขียงในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสรองรับฐานปัดลูกแก้วอกไก่ย่อเกล็ดระหว่างชั้นฐานปัดฐานเขียงมีชั้นบัวคว่ำขั้นกลางส่วนกลางเป็นเรือนธาตุทรงสี่เหลี่ยมมีจารนำประดิษฐานพระพุทธรูปทุกด้านเรือนธาตุอยู่ในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสยกเกล็ดที่ต่อเนื่องมาจากฐานด้านล่างมุมที่เกิดจากการยกเกล็ดค่อนข้างใหญ่และลึกมากกว่าการยกเกล็ดในศิลปะล้านนาเรือนธาตุของพระธาตุจอมกิตติมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในรายละเอียดของส่วนประกอบคือบัวเชิงและบัวรัดเกล้ามีลักษณะคล้ายกับฐานปัดลูกแก้วอกไก่โดยเฉพาะบัวเชิงมีความต่อเนื่องจากฐานปัดของส่วนฐานดูคล้ายกับเป็นฐานปัดสองชั้นแต่ที่จริงเป็นส่วนหนึ่งของเรือนธาตุเพราะจารนำได้เจาะลึกลงไปจนถึงหน้ากระดานบนของฐานปัดด้านล่างส่วนยอดเหนือเรือนธาตุประกอบด้วยชั้นหลังคาลาดที่มีแนวยกเกล็ดต่อเนื่องขึ้นมาจากยกเกล็ดของเรือนธาตุถัดขึ้นไปเป็นชุดฐานปัดสิบสองเหลี่ยมซ้อนลดหลั่นกันกับองค์ระฆังทรงกลมบัลลังก์กลมบัวกลุ่มกลีบยาวปล้องไฉนและปลียอดตามลำดับจากลักษณะของส่วนฐานเรือนธาตุชุดฐานบัวเหนือชั้นหลังคาลาดและบัวกลุ่มกลีบยาวอาจสันนิษฐานได้ว่า รูปแบบของเจดีย์วัดพระธาตุจอมกิตติในปัจจุบันคงมีการปฏิสังขรณ์ในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง เมื่อวันพุธที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ด นาที เกิดแผ่นดินไหว วัดขนาดได้ ห้าจุดแปด มีศูนย์กลางบริเวณชายแดนไทยลาว ห่างจากจังหวัดเชียงราย ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ส่งผลให้ยอดฉัตรพระธาตุจอมกิตติ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย หักโค่นลงมาได้รับความเสียหาย ทางวัดได้นำไปเก็บรักษาไว้ณพิพิธภัณฑ์เชียงแสน สิ่งของที่บรรจุในยอดปลีองค์พระธาตุ ซึ่งมีอัญมณีเก้าชนิดที่พระบาทสมเด็จพระปารมินทรมหาภูมิพล อาดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานบรรจุในยอดฉัตรเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุหมายถึงพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพบแล้วเจ็ดอย่างสูญหายไปสองอย่างต่อมาสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรได้ซ่อมแซมฉัตรจากของเดิมให้มีความสมบูรณ์และแข็งแรงมากขึ้นรวมทั้งได้เปลี่ยนก้านและแกนฉัตรเป็นสแตนเลสจากเดิมที่เป็นเหล็กซึ่งผุกร่อนเป็นสนิมส่วนตัวฉัตรนั้นช่างได้ทำให้เข้ารูปเดิมและเปลี่ยนวิธีห่อหุ้มทองคำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากวิธีเปียกทองโบราณมาใช้เทคโนโลยีใหม่วิธีฟอร์มทองโดยใช้ไฟฟ้าเป็นตัวหล่อและหุ้มซึ่งทำให้ทองคำอยู่ติดคงทนและสีไม่หมองส่วนยอดฉัตรที่ประดับด้วยอัญมณีนพเก้าและมีอัญมณีหลุดหายไปสองชนิดนั้นได้มีประชาชนบริจาคโกเมนและนิลซึ่งช่างได้นำขึ้นไปประดับไว้ครบทั้งเก้าชนิดแล้วส่วนองค์พระธาตุกรมศิลปากรได้ดำเนินการบูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งในส่วนโครงสร้างและฐานรากเสริมอิฐซ่อมแซมส่วนที่เสียหายและเสริมความมั่นคงรอยแตกร้าวด้วยกาววิทยาศาสตร์อีพ็อกซี่และอัดฉีดน้ำปูนเข้าไป ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกาสมเด็จกรมพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระธาตุจอมกิตติ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ทรงประกอบพิธียกฉัตรประดับยอดพระธาตุกลับคืนดังเดิม